สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของการลงทุน ช่องที่จะทำให้การลงทุนของคุณนั้นมีกำไร วันนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าจะซื้อ Land and House อย่างไรนะครับให้ได้กำไรนะ Land and House ก็เป็นที่รู้จักกันดีในตลาดหุ้นนะก็หุ้น LH นั่นเองนะครับซึ่งเป็นการพิสูจน์การซื้อขายนะครับโดยใช้เครื่องมือทางการเงินเนี่ย3เครื่องมือด้วยกัน ตัวแรกก็คือ MACD ตัวที่ 2 คือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่แบบ EMA และตัวสุดท้ายก็คือ ADX เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปดูผล Back Test กันเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปดูการทำกำไรใน 5 ปีล่าสุดของ Land and House กันก่อนนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของงบการเงินนะครับ บริษัท Land and House จำกัดมหาชนนะครับ หรือที่เรารู้จักกันดีก็คือ LH นั่นเองนะครับ เอาละเดี๋ยวเราลองมาดูการทำกำไรในช่วง 5 ปีล่าสุดของเขากันดูดีกว่านะครับ ในปี 60 เนี่ยเขาก็ได้กำไรไป 88 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ปี 61 เนี่ยเท่าเดิมเลยนะครับ 88 สตางค์ต่อหุ้น ปี 62 84 สตางค์ต่อหุ้น ปี 63 ลดลงมาเหลือ 60 สตางค์ต่อหุ้น และปี 64 ไตรมาสเดียวนะครับ ก็ได้ไป 15 สตางค์ต่อหุ้นด้วยกันนะครับ จะเห็นได้ว่าการทำกำไรของเขานะครับ ก็คงที่นะครับ ไม่เติบโตไม่ลดลงมากเท่าไหร่นะครับ แต่ในช่วงหลังๆเนี่ยอาจจะลดลงนิดหน่อยเนาะ ก็โควิดนะครับ ก็เข้าใจกันได้เนาะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ละกันนะครับ ไม่มากมายอะไรนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูการจ่ายเงินปันผลของเขากันดูดีกว่านะครับ Land and House เนี่ย โอ้ ปี 60 นะครับ จ่ายเงินปันผลไปเนี่ย 6.14% นะครับ ปี 61 นะครับ 7.58% นะครับ ปี 62 7.65% ปี 63 8.81% ปี 64 นะครับ จ่ายเงินปันผลไปแล้ว 6.25% นะครับ จะตีกลมๆว่า Land and House เนี่ยจ่ายเงินปันผลไปประมาณ 7% แล้วกันนะครับ โอ้โห 7% นี่เยอะมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Land and House นะครับ ถือว่าเป็นหุ้นปันผลได้เลยทีเดียวเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูการเคลื่อนไหวราคาในช่วง 15 ปีที่ผ่านมาของ Land and House กันดูดีกว่านะครับ นี่ก็เป็นกราฟราคานะครับของบริษัท Land and House นะครับ ซึ่งปีที่ผมทำการ back test เนี่ยก็คือปี 2564 นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจะย้อนไปถึงปี 2549 กันเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราลองมาดูการเคลื่อนไหวราคาคร่าวๆของเขากันดูดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะเริ่มจากปี 49 เลยแล้วกันนะครับ เริ่มจากปี 49 เริ่มมานี่ก็มีแนวโน้มเป็นขาลงนิดหน่อยนะครับ แล้วต่อจากนั้นมานะครับก็เคลื่อนที่ทางด้านไซด์เวย์แล้วกันเนาะ แล้วก็มีการกระยิกกระยักนะครับในปี 52 เนี่ยพุ่งลงมานิดหน่อยแล้วก็เด้งกลับคืนอย่างรวดเร็วนะครับ ลงไปถึง 3 บาทเลยทีเดียวนะครับ ต่อจากนั้นเขาก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับลักษณะเหมือนไซด์เวย์มากกว่านะครับ จนถึงประมาณปี 55 แล้วกันนะครับ พอปี 55 เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแนวโน้มนะครับมีแนวโน้มเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับโอ้เรียกได้ว่าปีเดียวนะครับเขาไปทำจุดสูงสุดนะครับที่ประมาณ 14 บาทด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับประมาณปี 56 นะครับแหมพอทำจุดสูงสุดเสร็จปุ๊บนะครับแหมก็ร่วงลงดีครับรออะไรล่ะ <laughs> ก็จุดสูงสุดอะเนาะก็คงไม่สูงไปกว่านี้แล้วนะครับ ดังนั้นเขาก็ร่วงลงมานะจนถึงประมาณปี 59 นะครับจนถึงประมาณปี 59 ก็เปลี่ยนแนวโน้มนะครับกลายเป็นลักษณะเหมือน sideway up มากกว่านะครับก็ปี 59 เป็นต้นไปนะครับปี 60 ก็ sideway up ขึ้นไปขึ้นไปนะครับจนถึงประมาณปลายปี 61 นะครับก็มีการย่อตัวลงมานะครับแล้วก็มีการขึ้นไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็ลงเลยครับงานนี้ลงยาวนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็วิ่งมาอยู่แถวนี้นะครับโอเคนะครับก็เป็นลักษณะคร่าวๆนะครับของการเคลื่อนไหวราคาของเขานะครับเอาละเดี๋ยวเราลองมาแบ่งเป็นช่วงๆนะครับว่าแบบไหนได้บ้างนะครับผมก็จะแบ่งในช่วงนะครับปี 49 นะครับปี 49 เป็นต้นมานะช่วงนี้นะครับจนถึงประมาณปี 55 แล้วกันนะครับจนถึงประมาณปี 55 เนาะ อย่างนี้นะครับช่วงนี้เนี่ยผมจะให้เป็นลักษณะ sideway แล้วกันนะครับแม้ว่าเขาจะเริ่มแถวๆนี้ก็จริงนะครับแต่ว่าราคาของเขาไม่ได้วิ่งไปทางไหนเลยนะครับเขาก็มาจบที่ราคาตรงนี้นะครับเรียกได้ว่าทำ low ด้วยนิดหน่อยนะครับเอ๊ะมันเป็นเหมือนรูปร่างหน้าตาคนเหมือนกันนะ <laughs> โอเคนะครับจากปี 49 เนี่ยจนถึงประมาณปี 55 นะครับกินระยะเวลาไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ 6 ปีนะครับเขาเคลื่อนที่เป็นลักษณะ sideway นะครับแล้วก็มีการย่อตัวนิดหน่อยเป็นแบบนี้ละกันนะครับโอเคนะครับจากปี 55 นะครับจากปี 55 นี้ผมให้ยาวเลยละกันนะครับยาวจนถึงประมาณปี 64 เลยทีเดียวนะครับโอ้โหก็เรียกได้ว่าครั้งนี้นะครับแหมแบ่งเป็นใหญ่ๆเลยทีเดียวนะครับก็ครั้งหลังนี้นะครับก็กินระยะเวลาไปทั้งหมดเนี่ยถึง 9 ปีด้วยกันนะครับแหมจะบอกว่า sideway ก็ได้นะครับเนี่ยราคาของเขาไม่ไปไหนเลยเท่าไหร่เหมือนเดิมนะครับก็ตอนนี้ช่วงนี้นะครับเป็นลักษณะตัว M ละกันนะครับเป็นตัว M เนาะเป็นตัว M นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับโอเคนะครับนี่ก็เป็นลักษณะการเคลื่อนไหวราคานะครับคร่าวๆของ Land and House ละกันนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราลองมาดูกราฟแท่งเทียนกันดูดีกว่านะครับว่าถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ใส่เครื่องมือทางการเงินอะไรเลยนะครับเราจะเห็นกราฟแท่งเทียนเป็นลักษณะแบบนี้ครับ แบบนี้นะครับเขียวๆแดงๆนะครับเราก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าเราควรจะซื้ออะไรขายที่ตรงไหนนะครับหลายๆคนนะครับก็จะไปตีเส้นแนวรับแนวต้านนะครับแล้วแต่ความรู้ส่วนบุคคลเลยละกันนะครับมีมากตีมากมีน้อยตีน้อยละกันนะครับ <laughs> แต่ตีมั่วๆไม่ได้นะครับเจ๊งนะครับเจ๊งนะครับเอาแล้วถ้าเกิดเราไม่อยากตีมั่วๆเราลองมาใส่เครื่องมือทางการเงินกันดูดีกว่านะครับตัวแรกนะครับก็คือ MACD นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันหน่อยนะครับMACD เนี่ยเขียวๆเนี่ยก็คือช่วงให้เราไปซื้อนะครับให้เราไปถือนะส่วนช่วงแดงๆนี้นะครับก็คือช่วงที่เราควรขายออกไปนะครับไม่ควรถือนะเป็นแนวโน้มขาลงนะครับนี่ก็เป็นสัญญาณการซื้อขายนะครับของ MACD นะครับโอ้จะเห็นได้ว่าเขา sideway เนาะเขา sideway เกิดสัญญาณลวงหลอกได้ง่ายเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิด sideway นะครับส่วนใหญ่นะครับเครื่องมือการเงินส่วนใหญ่เนี่ยขาดทุนทั้งนั้นเลยนะครับจะเห็นว่าแบบว่าเข้าปุ๊บก็ออกปั๊บอย่างนี้นะครับขาดทุนนะครับขาดทุนนะโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูเครื่องมือตัวต่อไปกันดูดีกว่านะครับนั่นก็คือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่แบบ EMA นะครับเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่แบบ EMA เป็นยังไงนะครับโอ้โห ก็ไม่ต่างกับ MACD เท่าไหร่นะครับแถมยังมีสัญญาณซื้อขายที่บ่อยมากเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดในช่วงที่เขามีเทรนอย่างนี้นะครับหลุดเทรนนะครับเขาเข้าออกแบบนี้นะครับกำไรอาจจะไม่เป็นกอบเป็นกำเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเครื่องมือนะครับกลายเป็นเครื่องมือ ADX กันดูดีกว่านะครับว่าเขาจะให้สัญญาณการซื้อขายเป็นอย่างไรนะครับADX นะครับเครื่องมือการซื้อขายของเขาจะให้ผลดีกว่า EMA นะครับถ้าเกิดในช่วงนี้นะครับสำหรับในช่วง sideway นะครับ ADX เขาจะมีความเร็วค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นเนี่ยแหมจะเกิดสัญญาณลวงหลอกได้ง่ายนะครับแต่ช่วงมีเทรนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยให้เข้าไปซื้อเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าได้อย่างเสียอย่างแล้วกันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองไปเปลี่ยน time frame กันดูดีกว่านะครับเพราะหุ้นบางตัวเนี่ย time frame ก็มีผลเหมือนกันนะครับ time frame day เนี่ยซื้ออาจจะไม่ได้ผลเท่าไหร่นะครับแต่ถ้า time frame week เนี่ยเรียกได้ว่าถูกจริตนะถูกจริตกับเครื่องมือและถูกจริตกับหุ้นตัวนั้นๆนะครับก็มาลองดูดีกว่านะครับว่าใน time frame week เนี่ยสัญญาณการซื้อขายของ ADX เป็นอย่างไรนะครับ ใน time frame week นะครับการซื้อขายเนี่ยถามว่าได้กำไรไหมนะครับแหมก็เกือบจะได้กำไรนะช่วงที่ได้กำไรใหญ่ๆก็มีนะครับแต่ว่าตอนที่มีแนวโน้มเป็น sideway up อย่างนี้นะครับกำไรอาจจะไม่เป็นกอบเป็นกำเท่าไหร่นะครับไหนลองไปดูเครื่องมือเส้นค่าเฉลี่ยแบบ EMA กันดูดีกว่านะครับว่าเขาจะให้สัญญาณการซื้อขายเป็นอย่างไรนะครับEMA ใน time frame week เนี่ยถี่มากเลยทีเดียวนะครับในช่วงที่มีขาขึ้นเนี่ยเขาก็มีให้ขายแล้วก็กลับไปซื้ออย่างนี้นะครับอาจจะได้กำไรไม่เป็นกอบเป็นกำเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตอน sideway เนี่ยนะครับเขายังหาโอกาสนะครับได้กำไรอยู่นะครับก็น่าคิดน่าพิจารณาเหมือนกันครับอันนี้ก็เป็นเครื่องมือ MACD นะครับMACD เนี่ยก็ใช้ได้ทีเดียวนะครับแต่เขาเข้าช้าออกช้าไปหน่อยนะครับอย่างนี้กำไรหายค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าเขาเกาะเทรนดีนะครับตอนที่เขามีแนวโน้มเป็นแนวโน้มขาขึ้นเขาก็ให้เราถือยาวๆเลยนะครับสำหรับตอนที่มีแนวโน้มเป็นขาลงเขาก็ไม่ได้ให้เราไปถือเท่าไหร่นะครับเอาละครับถ้าดูแบบนี้ก็คงเปรียบเทียบกันยากเนาะเดี๋ยวเราลองไปดูการเปรียบเทียบในรูปแบบของตารางกันดูดีกว่านะครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นตารางการเปรียบเทียบนะครับสัญญาณการซื้อขายในรูปแบบต่างๆนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูจำนวนครั้งในการซื้อขายกันดูดีกว่านะครับ ADX เนี่ยให้จำนวนครั้งในการซื้อขายที่สูงที่สุดนะครับ157 ครั้งนะครับกำไรทั้งหมดเนี่ย52 ครั้งขาดทุนไป 105 ครั้งนะครับเท่ากับว่านะครับเราซื้อ 3 ครั้งนะเราจะได้ผลกำไร 1 ครั้งและขาดทุน 2 ครั้งนะครับแต่โดยรวมแล้วนะครับเขาก็ยังให้ผลกำไรอยู่นะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้ในการขาดทุนเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแหมเราต้องชินเนาะเราต้องชินกับการขาดทุนนะครับสำหรับ MACD นี้นะครับ147 ครั้งกำไร 49 ครั้งขาดทุน 98 ครั้งครับอัตราส่วนก็อยู่ที่ประมาณ1ต่อ2เหมือนกันนะครับแหมแต่เขาเนี่ยขาดทุนเยอะเลยทีเดียวนะครับโดยรวมแล้วขาดทุนนะครับสำหรับเครื่องมืออื่นๆนะครับก็อยู่ที่ประมาณ1ต่อ2ครับ1ต่อ 1.5 นะครับโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ย EMA ใน Time Frame Week นะครับ2ต่อ 16 เนี่ยนะครับแปลว่า 1 ต่อ 8 เลยทีเดียวนะครับโอ้โหขาดทุนหนักๆเลยนะครับส่วน ADX ใน Time Frame Week เนี่ย8ต่อ 30 นะครับก็ประมาณ 1 ต่อ 4 เลยทีเดียวนะครับจะเห็นได้ว่า Time Frame Week นะครับอาจจะไม่ถูกจริตกับ Land and House เท่าไหร่นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูการทำกำไรกันดูดีกว่านะครับอันนี้ผมก็คิดเป็นแบบดอกเบี้ยทบต้นนะครับก็สำหรับเครื่องมือที่ได้ผลกำไรที่สูงที่สุดนะครับก็คือ ADX ใน Time Frame Day นะครับให้ผลตอบแทนไปประมาณ 0.5% นะครับต่อปีนะครับแบบดอกเบี้ยทบต้นนะครับโอเคนะครับสำหรับเครื่องมือที่ขาดทุนมากที่สุดนะครับนั่นก็คือ EMA ใน Time Frame Week นะครับติดลบไป 7.72% นะครับก็ถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับอันดับ 2 ที่ได้บวยนะครับนั่นก็คือ ADX ใน Time Frame Week นะครับแหมลบ 4.32% นะครับจะเห็นได้ว่าใน Time Frame Week นะครับไม่ค่อยถูกกับ Land and House เท่าไหร่นะครับโอเคนะครับถ้าเกิดมองแบบนี้ก็คงมองไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูการเปรียบเทียบในรูปแบบของกราฟกันดูดีกว่านะครับโอเคนะครับนี่ก็เป็นการเปรียบเทียบนะครับในช่วงที่มีเงินต่ำสุดและสูงที่สุดนะครับเพื่อจะดูว่าเครื่องมือตัวไหนนะครับที่มีความเสี่ยงสูงที่สุดกันบ้างนะครับเครื่องมือที่มีความเสี่ยงสูงที่สุดนะครับนั่นก็คือทำให้เงินในพอร์ตของเราเนี่ยลดลงนะครับแหมเหลือนะครับประมาณ 290,000 กว่าบาทนะครับนั่นก็คือ EMA ใน Time Frame Week นะครับแหมเขามีความเสี่ยงสูงมากเลยทีเดียวนะครับมีความเสี่ยงเนี่ยที่จะทำให้เราเนี่ยเห็นผลขาดทุนถึง 70% ของเงินในพอร์ตนะครับผมตีไปว่าเราลงทุนประมาณ 1 ล้านบาทนะครับโอ้โหเงินของเราก็เหลือประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับสำหรับถือยาว 15 ปีนี้นะครับแหมความเสี่ยงของเขาก็มีเหมือนกันนะมีพอๆกับ EMA ใน Time Frame Week เลยนะครับนั่นก็คือประมาณ 68% นะครับก็ใกล้เคียงกับ 70% เหมือนกันนั่นแหละนานะครับสำหรับเครื่องมือหลายๆเครื่องมือนี้นะครับความเสี่ยงโอ้โหค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวนะครับอยู่ที่ประมาณนะครับอยู่ที่ประมาณนะประมาณ 35% นะครับถึง 50% ด้วยกันนะครับโอ้โห ก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับการลงทุนในหุ้น Land and House นี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกำไรขาดทุนกันดูดีกว่านะครับนี่ก็เป็นกราฟเปรียบเทียบนะครับกำไรขาดทุนนะครับจะเห็นได้ว่า ADX นะครับแหมเป็นเครื่องมือตัวเดียวนะครับที่ให้ผลตอบแทนเนี่ยที่ให้กำไรนะครับนอกนั้นขาดทุนหมดเลยนะครับแต่นี่นะครับยังไม่รวมเงินปันผลอีกประมาณ 7% นะครับโอ้โหเราจะเห็นได้ว่าแหม EMA ใน Time Frame Week เนี่ยขาดทุนเยอะกันเลยทีเดียวนะครับขาดทุนถึง 700,000 กว่าบาทนะครับสำหรับ ADX ใน Time Frame Week เนี่ยและ MACD ใน Time Frame Day เนี่ยให้ผลขาดทุนเนี่ย 400,000 กว่าบาท 400,000 กว่าบาทนี้ก็เยอะเลยทีเดียวเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองไปหารเฉลี่ยต่อปีกันดูดีกว่านะครับเปรียบเสมือนว่าเราเนี่ยปลูกต้นไม้นะครับแล้วในปีสุดท้ายเนี่ยเราก็ตัดเขานะครับแล้วก็เอาผลกำไรผลขาดทุนเนี่ยมาหารเฉลี่ยต่อปีนะครับเพื่อจะรู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราลงทุนใน Land and House เนี่ยผลจะเป็นอย่างไรนะรายได้ต่อปีเนี่ยมันจะเพียงพอต่อการดำรงชีวิตของเราหรือเปล่านะครับเอาละครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าถ้าเกิดเราหารเฉลี่ยต่อปีแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับผลตอบแทนหารเฉลี่ยต่อปีนี้นะครับ ADX นี้นะครับแหมเขาจะให้ผลตอบแทนไปนะครับประมาณ 5,229 บาทต่อปีนะครับโอ้ค่อนข้างน้อยทีเดียวนะครับแต่ว่าเรายังมีเงินปันผลอีกประมาณ 7% นะครับ 7% เนี่ยก็ประมาณ 70,000 บาทด้วยกันนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็จะให้ผลตอบแทนไปประมาณ 75,200 กว่าบาทนะครับสรุปโดยรวมแล้วนะครับก็จะให้ผลตอบแทนไปประมาณ 7.5% ต่อปีนะครับติดกันเป็นระยะเวลา 15 ปีต่อกันนะก็ถือว่าเป็นผลตอบแทนที่โอเคนะครับยอมรับได้นะครับหากว่าลงทุนในหุ้นเนี่ยก็ควรที่จะได้ผลตอบแทนประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่ควรต่ำกว่า 7-8% นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราลองมาดูเครื่องมืออื่นกันดูดีกว่านะครับเครื่องมือที่ได้บ๊วยที่สุดก็คือ EMA ใน Time Frame Week นะครับให้ผลขาดทุนไป 46,000 บาทต่อปีนะครับแต่ว่าเรามีเงินปันผลใช่ไหมล่ะ 70,000 บาทต่อปีนะครับเท่ากับว่าเราอาจจะได้กำไรนะครับประมาณ 24,000 บาทต่อปีนะครับดังนั้นเนี่ย 24,000 บาทต่อปีเท่ากับผลตอบแทน 2.4% นะครับ 2.4% นะฮะสุดท้ายนะครับคดีพลิกนะครับคดีพลิกนะกลายเป็นได้ผลตอบแทนนะมากกว่าเงินฝากธนาคารซะอีกนะครับก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับสำหรับเครื่องมืออื่นๆนะครับเราก็บวกเข้าไปประมาณ 70,000 นะครับสมมุติ MACD ใน Time Frame Day นะครับขาดทุนไป 26,000 กว่าบาทนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะได้เงินต่อปีไปประมาณ 44,000 บาทต่อปีนะครับเท่ากับผลตอบแทนประมาณ 4.4% นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับมากกว่าเงินฝากธนาคารนะครับถือยาวๆ 15 ปีก็จะให้ผลตอบแทนไปประมาณ 7% ด้วยกันนะครับโอเคนะครับก็ถือว่าหลายๆตัวนะครับพลิกเหมือนกันนะครับคดีพลิกเหมือนกันนะถ้าเกิดเรารวมเงินปันผลเข้าไปนะครับจะเห็นได้ว่านะครับแหมเครื่องมือทางการเงินส่วนใหญ่นะครับแหมก็ให้ผลตอบแทนที่เป็นผลขาดทุนเหมือนกันนะครับถ้าเกิดเราจะดูในรูปแบบของส่วนต่างราคานะครับสำหรับ Land and House เนี่ยก็พูดยากเหมือนกันนะครับไม่ว่าเราจะซื้อวิธีไหนนะครับแหมส่วนใหญ่ก็ให้ผลขาดทุนไปทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าก็ยังดีนะครับที่เขามีเงินปันผลเนี่ยกลับมานะทำให้ผลตอบแทนโดยรวมของพอร์ตเราเนี่ยยังมีผลกำไรต่อปีนะแล้วก็ยังมากกว่าเงินฝากธนาคารนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเรียนรู้ในครั้งนี้นะครับนั่นก็คือเราควรจะเลือกหุ้นนะครับที่มีผลตอบแทนค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าแม้ว่าส่วนต่างราคาของเราเนี่ยมันจะขาดทุนนะครับแต่อย่างน้อยๆนะครับเราก็ยังมีเงินปันผลนะครับมาจุนเจือนะครับมาช่วยเหลือส่วนต่างในด้านนี้ได้นะครับทำให้ผลตอบแทนในการลงทุนของเราอาจจะเป็นกำไรได้เหมือนกันนะครับและอีกข้อหนึ่งก็คือเราควรเนี่ยจะกระจายความเสี่ยงนะครับจะเห็นได้ว่านะครับแหมเครื่องมือตัวไหนนะครับถ้าเกิดหุ้นนั้นเนี่ยเขามีการเคลื่อนไหวราคาที่ไม่เหมาะสมกับเครื่องมือทางการเงินนะครับไม่ว่าเครื่องมือทางการเงินตัวไหนเนี่ยนะครับแหมซื้อมาก็ขาดทุนทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราควรกระจายความเสี่ยงนะครับไปลงทุนในหุ้นหลายๆตัวนะครับเพื่อทำให้เครื่องมือทางการเงินตัวนั้นเนี่ยให้ผลตอบแทนโดยรวมนะครับตามประสิทธิภาพของเขานะครับก็ฝากไว้เป็นข้อคิดด้วยละกันนะครับสำหรับการเลือกหุ้นในการลงทุนเนาะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณเนี่ยไม่มากก็น้อยเลย จะเห็นได้ว่าการทำกำไรในตลาดหุ้นนั้นเนี่ยมันไม่ยากเลยนะครับ แต่คนส่วนใหญ่นั้นก็ยังขาดทุนอยู่ในตลาดนี้ อาจเป็นเพราะเขาไม่รู้ถึงวิธีการซื้อขาย หรืออาจจะรู้ถึงวิธีการซื้อขาย แต่เขาซื้อขายไม่ถูกจังหวะ ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้หลายๆ คนเนี่ยขาดทุนนะครับ หากคุณสนใจจะรับข้อมูลนะครับว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยมีสัญญาณซื้อสัญญาณขายนะครับ ผมยินดีจะมอบข้อมูลเหล่านี้ให้กับคุณนะครับ เพียงคุณสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าถึงคลิปพิเศษนะครับ และข้อมูลข่าวสารเนี่ยที่ผมได้มอบให้กับเหล่าบรรดาสมาชิกเป็นประจำทุกวันเลยนะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะพลิกการลงทุนของคุณนะครับ ให้มีกำไรเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ซึ่งคุ้มค่ากับการลงทุนแน่นอนนะครับสำหรับวิธีการสมัครเนี่ยสามารถสมัครในปุ่มหรือในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้เนี่ยขอขอบคุณนะครับที่คุณเสียสละเวลาอันมีค่าเนี่ยมารับฟังรับชมคลิปเหล่านี้ และขอให้คุณประสบความสำเร็จในการลงทุน มีอิสรภาพในการใช้ชีวิต และได้ช่วยเหลือผู้คนรอบข้างเนี่ยให้เขามีความสุขเหมือนกับคุณต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ